Arai Quantic รุ่นใหม่เป็นหมวกกันน็อกสไตล์ sport touring ที่เพิ่มความสบายในการสวมใส่ โดยไม่ลดทอนการป้องกัน ระบบไหลเวียนอากาศที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั่วทั้งใบ ช่วยเพิ่มการระบายอากาศ และยังช่วยให้ผู้ขับขี่เย็นสบาย แม้ในวันที่อากาศร้อนที่สุด สปอยเลอร์หลังถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิกและเพิ่มความมั่นคงของศีรษะขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ภายในถูกออกแบบใหม่ให้สบายยิ่งขึ้น รวมถึงนวมด้านข้างที่ใส่และถอดออกอย่างง่ายดาย ระบบไหลเวียนของอากาศแบบใหม่ ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายยิ่งขึ้น แม้ในวันที่อากาศร้อน ข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับจากนักแข่งการพัฒนาและวัสดุทำให้เราสามารถพัฒนาออกแบบปรับแต่งรูปแบบต่างๆ ของหมวกกันน็อก มีการออกแบบเปลี่ยนแปลงรูปแบบในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Arai มีความเชื่อมั่นในความแข็งแรงของเปลือกนอกของหมวกกันน็อกที่เป็นทรงกลม เป็นทฤษฎีที่เรียกว่าการฉลับออก ซึ่งเป็นการลดทอนแรงกระแทก แรงชนออกจากศีรษะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลักการฉลับนี้ช่วยในเรื่องการไถลเพื่อหลีกเลี่ยงแรงปะทะสู่หมวกกันน็อก และนั่นคือเหตุผลที่รูปทรงพื้นฐานของ Quantic เป็นทรงกลมและเรียบ เปลือกนอกจึงมีความแข็งแรง หมวกกันน็อก Arai ก่อตั้งที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 1937 โดยมีหลักแนวคิดที่คงเดิมเสมอ คือเพื่อปกป้องผู้ขับขี่ หมวกกันน็อก Arai ทุกชิ้นเป็นงานฝีมือที่ผลิตขึ้นด้วยความปราณีตและความชำนาญ ผ่านการประกอบและควบคุมคุณภาพที่เหมือนกัน หมวกกันน็อกทุกใบจึงไม่มีความแตกต่าง หมวกกันน็อกทุกใบที่ออกมาจากโรงงาน Arai นั้น จะเป็นหมวกกันน็อกที่สร้างขึ้นมาเพื่อการปกป้องอย่างดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ Arai กำหนดให้มีการทดสอบความต้านทานการผ่านทะลุ และความต้านทานการตกกระแทกเป็นหลักเกณฑ์ของ Arai และเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน ECE R22-06 Arai เลือกใช้แผ่นโฟมพิเศษในการซับแรงกระแทกที่มีความหนาแน่นหลากชั้นปรับแต่งมาอย่างดีสำหรับหมวกกันน็อกแต่ละขนาด ประสิทธิภาพของแผ่นซับที่ถูกปรับแต่งเกิดขึ้นจากการลองผิดลองถูกอย่างรอบคอบทำให้สามารถใช้โฟมที่มีความนุ่มและหนาแน่นกว่าได้ โดยใช้เครื่องมือสำหรับรุ่น Quantic โดยเฉพาะ และยังเป็นหมวกกันน็อกรุ่นแรกของ Arai ที่ตรงตามเกณฑ์ ECE R22-06 และเกณฑ์ภายในของ Arai Shell ที่แข็งแรงของ Arai ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันโดยช่างผู้ชำนาญ โดยใช้ไฟเบอร์กลาสและวัสดุที่เป็นกรรมสิทธิ์อื่นอีกมากมาย ซึ่งมีรูปทรงและถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างคือโครงสร้างหมวกถูกเสริมด้วยไฟเบอร์กลาสแบบทอพิเศษที่บริษัทพัฒนาและผลิตขึ้นเอง แต่มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณคือใคร คุณจะขี่มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนไปที่ใด ถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณต้องสวมหมวกกันน็อก และไม่มีหมวกกันน็อกยี่ห้อไหน จริงจังในการปกป้องศีรษะคุณมากไปกว่า Arai และตอนนี้นะครับผมมีหมวกกันน็อก Arai Quantic ตัวใหม่มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ เป็นหมวกกันน็อก sport touring รุ่นใหม่ของ Arai นะครับ หลังจากที่ได้ใส่ขับขี่มาหลายวันเนี่ยบอกได้เลยว่าหลงรักหมวกใบนี้มากๆ เพราะว่าใส่สบายสุดๆเลยครับ เป็นหมวกกันน็อกที่สวมใส่และถอดได้ง่ายจริงๆ จริงๆ แล้วเนี่ยมันกว้างกว่าเดิมถึง 5 มิลลิเมตร แต่พอสวมใส่แล้วยังสบายศีรษะเหมือนเคยเลยครับ ระบบระบายอากาศแบบใหม่เหมาะมากๆเลยครับสำหรับฤดูร้อนที่ยาวนาน ไม่เพียงแต่ช่องระบายอากาศด้านหน้าที่ดีขึ้นนะครับ ยังมีการเพิ่มระบบระบายอากาศบริเวณหน้าผากมาใหม่นะฮะซึ่งมีประสิทธิภาพมากๆ เพียงแค่ใช้นิ้วดันขึ้นนะครับ แค่นั้นก็ทำให้ลมไหลผ่านภายในหมวก และระบายออกที่ช่องด้านหลังได้แล้วครับ ส่วนภายในยังสะดวกสบายเป็นพิเศษด้วยแผ่นรองบริเวณแก้มที่ถอดออกได้ รวมถึงนวมส่วนบนของศีรษะ เพื่อให้หมวกกันน็อกของคุณเนี่ยสะอาดสดชื่นอยู่เสมอเลยครับ แผ่นรองบริเวณแก้มเนี่ยนะครับมาพร้อมกับระบบปลดออกฉุกเฉินครับ ส่วน shelf ของหมวกกันน็อกเป็นไปตามมาตรฐานสากลล่าสุด ซึ่งแข็งแรงขึ้นครับ ถ้าคุณใช้ระบบสื่อสารระหว่างขับมอเตอร์ไซค์นี่คือข่าวดีของคุณเลยครับ เพราะว่า Arai เนี่ยได้พัฒนาหมวกกันน็อกรุ่นนี้ให้มี plate ยึดอุปกรณ์สื่อสาร มีการเก็บสายไฟที่ทันสมัยครับ และมีประสิทธิภาพมากๆ อีกทั้งยังมีช่องสำหรับใส่ลำโพงอีกด้วยฮะสำหรับคนที่จำเป็นต้องติดตั้งระบบบลูทูธผมใช้ PadTalk Bow และหมวกกันน็อกใบนี้ มีฐานสำหรับการติดตั้งบลูทูธที่เยี่ยมมากๆเลยครับ โดยรวมแล้วนะครับหมวกกันน็อก Arai Quantic รุ่นใหม่เนี่ยได้ปรับปรุงระบบระบายอากาศ ความสบาย การสวมใส่นะครับรวมถึงการถอดหมวกกันน็อกมีข้อได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องของระบบสื่อสารระหว่างการขับขี่นะครับรวมถึงประสิทธิภาพแอโรไดนามิกด้วยครับ มันเป็นหมวกกันน็อกที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับการใช้ในทุกๆวันนะครับเป็นหมวกกันน็อก sport touring ที่ดีแค่สวมหมวกกันน็อกใบนี้ไว้ คุณจะสนุกกับการขับขี่ ยกนิ้วให้เลยครับมันยอดเยี่ยมมากๆ